สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อผู้ชายต้องมาก่อนเสมอ จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย เชิญค่ะคุณลูกค้าเชิญค่ะ เอาอะไรดีจ๊ะ หนูเอา ลูกชิ้นหยิบหยิบแล้วก็เคลือบได้เลยนะจ๊ะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วก็มาคิดตังค์ที่พี่นะจ๊ะ ค่ะพี่ เป็นไงลูก ขายได้หรือเปล่า ได้หลายคนเลยค่ะแม่ วันนี้ลูกค้าเราเยอะมากเลยเนาะ เต็มร้านเลย ใช่ค่ะ เยอะสุดๆ แต่แม่รอผู้ชายคนนึงอะไม่รู้ว่าวันนี้เขาจะมากินหรือเปล่า ใครอีกแหละแม่ โอ๊ย ใครอีกแล้ว จะใครที่ไหนล่ะ บ่าวแม่เอง บ่าวที่แม่แอบมัก แต่แม่มีผัวแล้วนะคะ พูดได้เต็มปากเลยค่ะว่าแม่มีผัวแล้วนะคะ เงียบๆเดี๋ยวเขารู้หมด รู้เราจะเป็นไรไป แม่ไม่ซื่อสัตย์ต่อพ่อเลย แล้วพ่อซื่อสัตย์ต่อแม่ไหมล่ะจ๊ะ หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน นั่นเด็กต่างคนต่างไม่รู้แต่ต่างคนก็ต้องต่างเชื่อใจกันนี่ค่ะแม่ ก็แม่แค่พูดเล่นไปงั้นแหละ แค่ผู้บ่าวแอบมักเองอะ่ะไม่ใช่ให้มันกินฟรีซะหน่อย วันนี้ไม่มาก็อด โห ลูกค้าประจำขนาดนี้ ไม่มาก็ไม่ได้แล้วปะ โอ้โห พูดถึงแล้วมาเลย เฮ้ย กินอะไรดีนะ พูดถึงแล้วมาเลยเหรอ สวัสดีจ้ะน้อง สวัสดีค่ะพี่ วันนี้จะมากินอะไรดีคะ เอาเหมือนเดิม ได้ค่ะกำลังเวฟอยู่รอสักครู่นะคะจ้ะจ้ะวิต่อแถวซื้อของนี่ก่อน พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มมานี่ก่อน ครับว่าไง นี่เธอลงไปสิ เดี๋ยวแม่ค้าฉันมาก่อนนะ เอ้ยเขาก่อนเถอะนะไม่เป็นไรครับ ก่อนเลย งั้นไม่เป็นไรค่ะ อยู่หน้าก็อยู่ เชิญเชิญหยิบฟรีกินฟรีจ้า เฉพาะเรามีสิทธิ์คนเดียวเท่านั้น เออมันก็ไม่เกินไปหน่อยหรอครับ ผมว่าผมจ่ายตังค์ดีกว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หยิบเลย ผมว่าผมไปต่อข้างหลังดีกว่านะ ดูสิพอแม่ค้าเห็นคนหล่อ แม่ค้าก็ให้คนหล่อมาก่อนเลย เอาเถอะหน้าสิกินฟรีซื้อเลยจ้า แม่ค้าของฉัน มีสิทธิ์กินฟรีไหมจ๊ะฉันมากินทุกวันเหมือนกัน ไม่มีจ้ะ แม่ค้าเห็นแก่ผู้ชายอ่ะ เออไปกันเถอะไปกันเถอะไม่อยากซื้อละ นั่นเดเอาไปไหนกันล่ะจ๊ะไม่ซื้อกินก่อนเหรอ ไม่อะค่ะ แม่ค้าขี้โกง ขอโทษด้วยนะครับ ไม่เป็นไรจ้ะเลือกเลยสิวค้าไม่เป็นไรเสียผู้ชายไม่ได้ <laughs> ครับครับ แหมแหมแหมเพื่อผู้ชายคนเดียวไล่ลูกค้าหมดร้านเฮ้อ พ่อรู้เรื่องนี้เข้ามันจะเป็นยังไงนะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บหมะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย